สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาทองคำมีความผันผวนค่อนข้างมาก เช่นเดียวกับความผันผวนของค่าเงินบาท และอัตราแลกเปลี่ยนในตลาด หลังจากที่ธนาคารกลางอังกฤษประกาศซื้อพันธบัตรรัฐบาลไม่จำกัดจำนวน ซึ่งส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์กลับมาอ่อนค่า และทำให้ดัชนีดาวโจนส์รวมถึงตลาดหุ้นต่างๆ ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และปรับขึ้นค่อนข้างมากในเมื่อวานนี้ เช่นเดียวกับราคาทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าอย่างมากจากระดับเมื่อวานนี้ที่บริเวณ สามสิบแปดจุดสี่ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ก่อนราคาจะปรับตัวลงมาปิดที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์ ถือเป็นความผันผวนที่สูงสำหรับการเคลื่อนไหวในระยะยาว ในระยะเวลาคืนเดียวประมาณ หกสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ ขณะที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากเช่นเดียวกัน หลังจากลงไปทำจุดต่ำสุดที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญ และดีดกลับขึ้นมาปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ โดยความผันผวนดังกล่าวมาจากตลาดการเงิน และการที่ธนาคารกลางอังกฤษประกาศซื้อพันธบัตรรัฐบาล ด้านกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ไม่เปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองเท่าเดิมที่ เก้าร้อยสี่สิบจุดแปดหก ตัน ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวไม่ได้รับผลกระทบใดๆ สำหรับในไทย คณะกรรมการนโยบายทางการเงิน ประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขณะที่แบงก์ชาติออกมาแถลงถึงภาพรวมของเศรษฐกิจไทยยังอยู่ในช่วงกำลังฟื้นตัว และกำ และจำเป็นต้องวิเคราะห์ภาพหลักของเศรษฐกิจไทยในองค์ รวม โดยการปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นมติเป็นเอกฉันท์ ส่งผลให้ค่าเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าอย่างรวดเร็วขึ้นไปที่ สามสิบแปดจุดสี่หก บาทต่อดอลลาร์ อย่างไรก็ตามจากแรงเทขายและความผันผวนในตลาดการเงินช่วงค่ำคืน ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าลงอย่างรวดเร็วมาก สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐตลาดไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่นัก เพราะส่วนใหญ่เป็นไปตามที่คาด ราคาทองคำมีเทคนิคอลรีบาวด์ขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ โดยมีแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของเมื่อวานนี้ วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวในกรอบแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ เช่นเดียวกับ Gold Online Future กลยุทธ์หลักเน้นระวังความเสี่ยงและความผันผวนของราคา สำหรับ Gold Comex คาดจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ สองหมื่นเก้ พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ แนวรับแนวต้านในวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญค่ะ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ